สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับ Anews Time ศุกร์ที่ 13 สิงหาคม 2564 นะครับ ไม่มีข่าวสารอะไรใหม่มาฝากครับ แต่ว่าเอา ข้อมูลจากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ เป็นการแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอบ้างนะครับ หรือหลายท่านก็โทรศัพท์เข้ามาบ้าง หลายท่านก็แอดไลน์เข้ามาให้ข้อมูลแอดมินบ้างนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ อาจจะพูดสารพันปัญหาของการตรวจสอบสิทธิ์มาตรา 33 39 40 นะครับ โดยเฉพาะเน้นหนักไปที่ 39 กับ 40 ซึ่งบางท่านก็ได้รับสิทธิ์ บางท่านก็ไม่ได้รับสิทธิ์ อันดับแรกพูดไว้ต้นคลิปก่อนนะครับ เพื่อขจัดปัญหาเลย หลักๆนะครับ คนที่เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วจะได้รับสิทธิ์เนี่ย ส่วนใหญ่จะอยู่ใน 10 หรือ 13 จังหวัดแรก นะครับ ย้ำว่า 10 หรือ 13 จังหวัดแรก แล้วก็ ส่งเงินสมทบเนี่ย นะครับ สมัครและส่งเงินสมทบเนี่ยภายใน 31 กรกฎาคม 64 ส่วนใครที่ เพิ่งจะสมัครใหม่ 1 สิงหาเป็นต้นมาแล้วจ่ายตังค์หรือสมัครกรกฎาแต่มาจ่ายตังค์สิงหา นะครับ รวมถึง 16 จังหวัดหลัง ท่านไม่ต้องเข้าไปตรวจสอบหรอกครับ เข้าไปช่วงนี้ระบบก็จะบอกว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์รอ ประมวลผลรอการอัปเดตข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง 16 สิงหาคมก็จะประมาณนี้ นะครับ เพื่อขจัดปัญหา แล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งที่แอดมินเคยทำคลิปวิเคราะห์ไปว่า กลุ่มนักเรียนนักศึกษานะครับที่อยู่ช่วงอายุระหว่าง 15 ถึงประมาณ 21-22 นะครับ ก็คือจาก มัธยมม.3 ใช่ไหมประมาณนะครับม.3 ม.4 ขึ้นมาถึงมหาวิทยาลัยเนี่ย ก็เป็นที่น่ากังวลว่าภาครัฐจะตัดสิทธิ์ การเยียวยาส่วนใดส่วนหนึ่งหรือเปล่า เพราะว่ามันมีมาตรการเยียวยานักเรียนนักศึกษาด้วยนะครับ แต่จากข้อมูลที่ท่านผู้ชมได้พิมพ์สอบถามเข้ามา แล้วก็ให้ข้อมูลเข้ามารวมถึงโทรศัพท์เข้ามาแจ้งนะครับ หลายพื้นที่ใน 10 จังหวัดสีแดงเข้ม อายุที่อยู่ระหว่าง 17-18 ปีนะครับทำงานไปด้วยเป็นนักศึกษาด้วยนะครับ เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้รับสิทธิ์นะครับไม่ใช่แค่ 10 จังหวัด 13 จังหวัดนะครับ รวมชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยาบางส่วนด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ แม้ว่ามันจะยังชัดเจนไม่ 100% แต่ก็ค่อนข้างชัดเจนว่า คนที่มีประกันสังคมมาตรา 40 มีโอกาสที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ทุกคนนะครับ ถ้าอยู่ในพื้นที่ 29 จังหวัดสีแดงเข้ม ส่วนภาครัฐจะมีการคัดกรองตัดสิทธิ์การเยียวยาของนักเรียนหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต้องแยกประเด็นกัน เพราะฉะนั้นคุยกันเฉพาะเรื่องของการเยียวยาประกันสังคมก่อนนะครับ นี่คือ ประเด็นแรก หลายคนสอบถามเข้ามาว่าอายุ 15 สมัครแล้วได้ไหมอายุ 17 สมัครแล้วได้ไหมคำตอบคือตอนนี้มีตัวอย่างหลายท่านได้รับสิทธิ์นะครับ ทีนี้ไปถึงผู้ที่อายุเกิน 65 ปีนะครับเกิน 65 ปี สมัครใหม่ไม่ได้แต่มีกรณีคนเก่านะครับคนเก่าที่เคยสมัครมาตรา 40 ไว้มาเป็น 10 ปีแล้วตั้งแต่ปี 53 54 แล้วยังอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มนะครับวันนี้แม้ว่าอายุท่านจะเกิน 65 68 บ้าง 70 บ้าง หลายคนเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ปรากฏว่านะครับท่านได้รับสิทธิ์ เงินเยียวยาเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เคลียร์นะครับอีกหนึ่งประเด็นอายุเกินแต่เป็นคนเก่าและส่งเงินสมทบกรกฎาสิงหาท่านก็มีโอกาสที่จะได้รับสิทธิ์การเยียวยาประกันสังคมมาตรา 40 ใน 29 จังหวัดสีแดงเข้มเช่นเดียวกัน อีกกรณีหนึ่งนะครับหลายท่านสอบถามเข้ามาในช่วงก่อนหน้าโน้นมากมายเหลือเกินว่าโอ้ยเคยอยู่ทำงานในแคมป์คนงานทำงานหากินขายของรับจ้างอยู่ในเขต 10 จังหวัดนะครับกรุงเทพปริมณฑล แล้วพอรัฐบาลประกาศปิดแคมป์คนงานประกาศปิดร้านอาหารไม่ให้นั่งทานก็เก็บข้าวเก็บของ หนีกลับบ้านหลบภัยไปต่างจังหวัด นะครับหรือไปทำธุระปะปังที่ต่างจังหวัดนอกพื้นที่สีแดงเข้มแล้วก็ไปสมัคร มาตรา 40 ที่ต่างจังหวัดนอกสีแดงเข้มสมัครที่นู่นจ่ายตังค์ที่นู่น ปรากฏว่าวันนี้หลายท่านนะครับอย่างเช่นไปทำที่บึงกาฬบางท่านไปทำที่บึงกาฬสมัครที่บึงกาฬ จ่ายเงินที่บึงกาฬหรือบางท่านไปสมัครที่อุบลจ่ายเงินที่อุบล นะครับจ่ายผ่านสมัครผ่านเว็บจ่ายเงินที่อุบลอะไรอย่างเงี้ย แต่ เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วปรากฏว่าได้รับสิทธิ์นะครับซึ่งกรณีแบบนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าภาครัฐเขาก็อาจจะดูข้อมูลย้อนหลังเราบางส่วนด้วยนะครับดูข้อมูลย้อนหลังเราบางส่วนด้วยอาจจะดูข้อมูลเรื่องของการ สิทธิ์รักษาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับหรือ ตรวจสอบสิทธิ์ในเรื่องของอื่นๆอันนี้เราไม่ทราบเพราะว่าภาครัฐไม่ได้เปิดเผยอะไรออกมาชัดเจนนะครับ ก็เอามาคุยให้ฟังส่วนม39หลายคนบอกว่าอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มอยู่ใน10จังหวัดแรกเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วทำไมยังไม่ได้ ก็ต้องถามก่อนว่าท่านสมัครมาตรา39ครั้งแรกนึกดีๆนะครับครั้งแรก ท่านสมัครมาตรา39อยู่จังหวัดอะไรนะครับถ้าตามเกณฑ์ที่รัฐมนตรีแรงงานเคยให้สัมภาษณ์เนี่ยม39จะดูสถานที่ สำนักงานประกันสังคมที่เราไปยื่นเรื่องสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา39ถ้าอยู่นอกพื้นที่ สีแดงเข้มนะครับท่านอาจจะไม่ได้รับสิทธิ์หรือท่านยืนยันว่าท่านเข้าเกณฑ์ทุกอย่างก็ต้องกลับมาดูที่ข้อความนะครับข้อความที่ระบบการตรวจสอบสิทธิ์แจ้งเอาไว้ใต้ ใต้ข้อความว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ คือมันจะมีข้อความว่ามีการตัดยอดข้อมูลณวันที่ 31 กรกฎาคม 64 นะครับ แล้วก็รอระบบประมวลผลอัปเดตข้อมูลใหม่ แล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้งหนึ่ง 16 สิงหาคม 64 ก็ค่อยกลับมาตรวจสอบสิทธิ์ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง 16 สิงหาคม 64 นะครับอ่ะก็เอามานำเรียนให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ ถือว่าเป็นการอัปเดต ข้อมูลเพิ่มเติมจาก ท่านผู้ชมทางบ้านแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากท่านผู้ชมทางบ้าน ไม่ใช่ข้อมูลจากแอดมินนะครับ แล้วก็มีคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับอ่ะใครมีข้อมูลด้านใดจะแชร์ หรือว่าเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆท่านผู้ชมท่านอื่นๆ ก็คอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อาจจะไม่ได้อัปเดตคลิปข่าวสารอะไรใหม่ๆ ก็ต้องกราบขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ